สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มีความคืบหน้านะครับ เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ที่อาศัยอยู่ใน สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้ม และก็อยู่ใน เก้า กลุ่มอาชีพที่ได้รับผลกระทบนะครับ วันนี้ใครที่อยู่ในผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม แล้วก็อาศัยอยู่ใน สาม จังหวัดที่เพิ่มเข้ามาทีหลังนะครับ ก็คือจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรี จังหวัดอยุธยานะครับ สามารถเข้ามาตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้วนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามารถเข้ามากรอกข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้วว่าเราเข้าเงื่อนไขของเขาหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราเข้าเงื่อนไขนะครับ เราก็จะได้เงินในวันที่ เก้า สิงหาคมนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้มาตรวจสอบก็ทำการตรวจสอบซะนะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูวิธีการตรวจสอบนะครับว่าต้องทำอย่างไร วิธีการตรวจสอบก็กดเข้ามาที่ Google Chrome เลยนะครับ กดเข้าไป จากนั้นก็พิมพ์คำว่าประกันสังคมเลยนะครับนะประกันสังคมอ่าให้ขึ้นประกันสังคมอย่างนี้นะครับ จากนั้นกดไปที่หัวข้อด้านบนสุดเลยนะครับ ประกันสังคมเนี่ย ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เนี่ยกดแตะเข้าไปเลย ถ้าใครขี้เกียจกดเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับอ่านี่นะครับเข้ามาก็จะเห็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนมันจะเป็น สิบ จังหวัดใน เก้า ประเภทกิจการ แต่ตอนนี้มันเป็น สิบสาม จังหวัดแล้ว นั่นก็คือเขาเพิ่มจังหวัดฉะเชิงเทราจังหวัดชลบุรี จังหวัดอยุธยาเข้ามาให้แล้ว เราสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้เลย ทั้งนายจ้างและก็ลูกจ้างเองนะครับ วันนี้จะพาไปตรวจสอบเป็นเราเป็นลูกจ้างเนาะเราเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เนาะเราก็กดไปที่แถบด้านบนครับ จากนั้นก็มีหน้าที่กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราเข้าไปนะครับ ของใครของมันกรอกตรงนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะกรอกของผม อย่างนี้จากนั้นช่องด้านล่างนะครับ ก็กรอกรหัสที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ หกหนึ่งหกห้าหกสาม เป็นรหัสยืนยันว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ จากนั้นกดไปที่ค้นหาเลยครับ นี่นะครับก็จะแสดงสถานะว่าเราได้รับสิทธิ์หรือเปล่านะครับ ด้านล่างเนี่ยถ้าใครขึ้นสีแดงก็แสดงว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ แล้วก็อ่านดูนะครับ ว่าทำไมถึงไม่ได้รับสิทธิ์ ถ้าเราสงสัยเราก็สอบถามไปที่ประกันสังคมที่เราขึ้นตรงนะครับ ใครอาศัยอยู่จังหวัดไหนก็โทรไปสอบถามที่จังหวัดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าใครขึ้นสีเขียวนะครับ ก็รอรับเงินได้เลยนะครับ ในวันที่ เก้าสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่อาศัยอยู่ใน สาม จังหวัดที่เพิ่มเข้ามาใหม่ แต่ถ้าใครอาศัยอยู่ใน เก้า สิบ จังหวัดแรกนะครับ สิบ จังหวัดแรกก็จะได้ในวันที่ สี่ถึงหก นะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ลองเข้าไปเช็คกันดู สามารถเช็คได้ทั้งทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม โอเค วันนี้ก็จะมาแชร์ข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ